ปวดที่บริเวณหลังตรงนี้ครับแล้วร้าวลงไปขาเวลาเดินไกลๆแล้วอาการปวดจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเลยมันจะทับตรงกลางตรงนี้มันเลยทำให้เรามีอาการปวดเวลาเราเดินนะก็จะปวดร้าวลงขาอย่างนี้ครับทำไมมันต้องก้มก็คือเวลาที่เราก้มอะครับช่องของกระดูกสันหลังพวกนี้มันจะโล่งมันจะกว้างมากขึ้นมันจะกว้างมากขึ้นระหว่างที่เราเอ็กซ์ไซส์มันก็จะทำให้ตัวการกดทับของกระดูกสันหลังมันลดลงแต่ว่าปวดที่บริเวณหลังตรงนี้ครับแล้วร้าวลงไปขาเวลาเดินไกลๆแล้วอาการปวดจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเลยอาการพวกนี้เราเรียกว่ากระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทนะครับใครที่มีอาการปวดแบบนี้อยู่ให้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดร้าวลงขาแบบนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองตามหลักของกายภาพบำบัดที่เขาแนะนำกันนะครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับมาดูกันนะครับอาการปวดร้าวลงขาทำไมมันถึงร้าวลงขาสองข้างจริงๆอาการปวดร้าวลงขาเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุเลยนะครับแต่ว่าที่ผมจะสอนเฉพาะวันนี้เลยนะก็คืออาการของกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทครับกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทต่างจากหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคนละอย่างกันมาดูกระดูกเคลื่อนทับเกิดจากอะไรก็มาดูที่กระดูกสันหลังครับ ตัวกระดูกสันหลังก็คือช่วงนี้เห็นไหมอันนี้คือ rib ที่ผมพูดบ่อยๆอ่ะ rib หมายถึงตัวซี่โครงอ่ะเนาะใต้ rib ลงมาเนี่ยก็คือตัวกระดูกสันหลังนี่คือกระดูกสันหลังส่วนเอวครับถ้าเป็นตัวที่มีซี่โครงนี่คือกระดูกสันหลังส่วนอกนะดังนั้นเราดูแค่ตัวนี้5ตัวนี้5ชิ้นนี้แค่นั้น1 1 2 3 4 5แค่นั้นเองนะครับทีนี้ถ้าหยิบออกมาคู่หนึ่งปุ๊บถ้าคนที่เป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทก็คือตรงนี้ครับตัวกระดูกอ่ะมันจะเคลื่อนไปข้างหน้าในลักษณะนี้ครับแล้วมันจะกดทับเส้นประสาทคือกดทับเส้นใหญ่เลย เส้นใหญ่คือเส้นตรงกลางเราเรียกว่า spinal cord เนาะปกติแล้วไอ้คนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยจะกดทับ spinal nerve root ตรงนี้ มันก็เลยจะทำให้ปวดร้าวลงไปขาข้างใดข้างหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าคนที่เป็น spondylolisthesis หรือกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทมันจะทับตรงกลางตรงนี้มันเลยทำให้เรามีอาการปวดเวลาเราเดินนะก็จะปวดร้าวลงขาอย่างนี้ครับดังนั้นวิธีการประเมินว่าเราเป็นยังไงเนี่ยเขาจะดูที่เอ็กซเรย์ครับเอ็กซเรย์เนี่ยเขาจะดูการหักของตัวกระดูกเนี่ยถ้ามันเคลื่อนมากๆเข้าเนี่ยมันจะทำให้เกิดการกดทับพอกดทับมากก็จะทำให้เกิดอาการอ่อนแรงของขาดังนั้นเดินไปไม่ไหวเดินไปนานๆก็จะขาอ่อนแรงหรือมีอาการมึนชามากขึ้นหรือบางครั้งข้อเท้าตกได้เลยนะครับคนที่เป็นมากๆดังนั้นใครที่มีอาการพวกนี้อยู่ให้มาบริหารตามนี้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าท่านยังจะรักษาอยู่นะก็ต้องให้บริหารเนาะไม่ใช่กินยาอย่างเดียว ทีนี้วิธีการบริหารก็จะไม่ยากครับแต่ว่าเราจะดูหรือเราจะประเมินได้ยังไงคนที่เป็น spondylolisthesis อย่างที่บอกนะก็คือต้องไปเอ็กซเรย์อีกอันนึงถ้าดูห่างๆได้เนี่ยมันจะเห็นตรงนี้ครับเขาเรียกว่า stepping นะแต่ว่ามันจะต้องใช้ทักษะในการดูนิดนึงก็คือมันจะดูตัว ช่องของกระดูกสันหลังพวกนี้มันจะมีขั้นเกินนะส่วนใหญ่จะเกิดในผู้สูงอายุนะครับหรือว่าคนที่อายุประมาณสัก60ขึ้นไปเนี่ยเจอเยอะนะครับตัวกระดูกสันหลังมันจะเคลื่อนแล้วมันหักเพราะว่าตัวกระดูกตรงเนี้ย มันหักแล้วมันเคลื่อนไปข้างหน้านี่ตรงรอยหักที่ผมมาร์กไว้เนี่ยมันหักพอมันหักมันจะเคลื่อนออกจากกันดังนั้นกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทก็คือตัวกระดูกมันหักนั่นเองนะฮะ กระดูกหักแล้วไม่สามารถรักษาได้แต่เราจะลดการกดทับของเส้นประสาทโดยท่าบริหารได้นะอ่ะทีมาดูวิธีการบริหารกัน เหมือนเดิมครับเริ่มจากท่านอนจะดีที่สุดถ้าใครเริ่มท่านั่งมันจะปวดมากเนาะวิธีการก็ให้นอนหงายนี่แหละง่ายๆเลยนะครับ สำหรับท่าพวกนี้จะเป็นท่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทจะไม่เหมาะกับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะ ดูนะให้ชันเข่าขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วกอดเข่าเข้าทีละข้างก่อนนะกอดแบบนี้ ค้างไว้นับ1ถึง10แล้วก็ผ่อนลงวางนะครับกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับซ้ายขวา นับเป็น1ครั้งแล้วก็เช็ค ว่าอาการปวดร้าวลงขามันดีขึ้นไหมโอเคเนาะแล้วก็ทำใหม่นะครับ ทำ3 ถึง 5รอบนะซ้ายขวานับ1ซ้ายขวานับ1แล้วก็ทำ3 ถึง 5รอบครับแบบนี้เท่านี้เองไม่ยากใช่ไหมครับ โรคพวกนี้เวลาอากาศหนาวๆก็จะปวดด้วยนะเพราะมันเป็นเกี่ยวกับกระดูกนะครับ อาจจะทำให้เวลาตอนนอนตอนกลางคืนรู้สึกปวดที่บริเวณข้อต่อได้ด้วยนะ แต่ก็จะน้อยฮะไม่เท่ากับพวกข้อเสื่อมทั่วไปอย่างปวดเข่าเนาะประมาณนี้อันนี้ท่าที่1เนาะท่าที่2ครับเราจะกอดค้างเลยครับเราจะกอดค้าง แบบนี้เลย ค้างไว้1นาทีเลยนะครับเมื่อกี้เราค้างไว้แค่10วิเองนะ ถ้าทำแล้วอาการมันดีขึ้นเราจะกอดค้าง1นาที3เซตเลยนะครับแล้วก็กอดทีละข้างก่อนนะ1นาทีแล้วผ่อน แบบนี้ทำทีละข้างเลยนะครับ ประมาณ1นาทีแล้วผ่อนอันนี้คือสำหรับคนที่เป็นใหม่ๆไม่เคยทำเลยให้มาทำท่าที่ผมสอนเลยนะทำได้ นะครับแต่อย่าลืมว่าเวลาทำเสร็จต้องประเมินด้วยนะครับที่ผมบอกทำเสร็จแล้วอาการต้องดีขึ้นนะครับระหว่างทำต้องพอทนได้นะหลังทำอาการต้องดีขึ้นโอเคนะทำซ้ายขวาด้วยนะครับอันนี้คือท่าที่2แล้วนะพอได้ไหม ไม่ยากเนาะโอเค คนที่ทำต้องมั่นใจว่าตัวเองเป็น spondylolisthesis ครับเป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนทับนะ ถ้าใครที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นจริงๆท่านี้ก็ทับพอทำได้นะหมอนรองกระดูกทับเส้นแต่ว่าถ้าเป็นท่าอื่นเดี๋ยวผมจะบอกนะท่านี้ห้ามทำสำหรับหมอนรองกระดูกนะครับ โอเคพอได้เนาะต่อมาครับนี่ครับกอดเข่าคู่เลยครับทีนี้เห็นไหมฮะ ก้นลอยแล้วนะครับกอดเข่าคู่เลยค้างไว้นับ1ถึง10ก่อนก็ได้ครับแล้วก็วางทำ10ครั้งเป็น1เซต นะระหว่างทำเจ็บ หลังทำเบาโอเคได้นะระหว่างทำเจ็บพอทนได้ หลังทำ ปล่อยต้องเบาลงโล่งนะครับต้องดีโอเคนะครับเจ็บพอทนได้แต่ละคนไม่เท่ากันนะผมแนะนำว่าตึงๆก็พออย่าไปทนมากนะครับมันจะระบมโอเคเนาะอันนี้นับ ไปจนถึง10แล้วก็ผ่อน เป็นยังไงฮะท่าที่3ได้ไหมยากไหมเห็นไหมไม่ยากท่าที่4เหมือนกับท่าที่3เลยแต่ค้างไว้นานขึ้นเท่านั้นเองค้าง1นาทีครับกอดเข่าชิดอกค้าง1นาทีไม่ต้องชิดนะกอดประมาณนี้กอดประมาณนี้ ค้าง1นาทีแค่นี้นะครับแค่นี้ ก็พอแล้วสำหรับคนที่เป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทไม่ยากเลย นะฮะแล้วเราจะทำอย่างนี้บ่อยนะเราทำเช้าเที่ยงเย็นแล้วทำอย่างนี้สักอาทิตย์หนึ่งอาการมันจะดีขึ้นเยอะนะครับ อาการจะดีขึ้นเยอะแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวกระดูกสันหลังเคลื่อนมันจะหยุดมันจะไม่เคลื่อนต่อนะ มันไม่ได้เข้าที่แน่นอนแต่มันจะสามารถชะลอการเคลื่อนได้แล้วก็จะไม่ปวดนะครับ โอเคพอได้เนาะ แบบนี้1นาทีทีนี้ถ้าเราอยากให้มันมากขึ้นเราก็ไปที่3นาที5นาทีโอเคไหมครับทีนี้ในกรณีที่เรามีอาการตึงลงขาด้วยจากปวดตึงที่บริเวณกล้ามเนื้อเราสามารถทำท่านี้ได้ด้วยนะยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะครับก็เป็นท่านี้เนาะท่าที่1นะครับอันนี้น่าจะเคยเห็นบ่อยอยู่แล้วพอได้เนาะอันนี้คือจะยืดกล้ามเนื้อ piriformis กล้ามเนื้อสะโพกนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อพวกนี้เวลาปวดหลังอ่ะ ก้นตึงไปหมดหลังตึงไปหมดแน่นอนดังนั้นเราก็ต้องเคลียร์กล้ามเนื้อแถวนี้ด้วยโอเคค้างไว้นับ1ถึง10ทำ10ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลายต้องทำประมาณนาที2นาทีเนาะอย่างที่บอกนะทำแค่ แป๊บเดียวไม่ได้นะครับแล้วก็ทำซ้ายขวาด้วยจะช่วยทำให้อาการปวดทั้งสองขามันดีขึ้นนี่ แค่นี้เองครับอาการจะดีขึ้นมากเลยถ้าทำบ่อยๆได้ไหมต่อมาครับอีกอันนึงที่บอกว่ามันมีอาการปวดตึงลงไปขาสิ่งที่เราต้องทำก็คือยืดกล้ามเนื้อตรงน่องตรงนี้หรือเส้นประสาทด้วยเนาะวิธีการก็ชันเข่าขึ้นมาตั้งขาแบบนี้เอามือรองใต้ขาแบบนี้แล้วก็เหยียดขาขึ้น ดึงขาเข้าแค่นี้นะครับ จะกระดกปลายเท้าลงมาไหมถ้ากระดกได้ก็ดีกระดกค้างไว้นับ1ถึง10แล้วผ่อน พับทำ10ครั้งเป็น1เซตครับเหยียดขาขึ้นดึงเข้ากระดกปลายเท้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค้างไว้นานหน่อยเท่านั้นเองนะครับแล้วถ้าจะให้มันตึงมากขึ้นก็เหยียดขาอีกข้างออกไป แบบนี้ โอเคไหมได้นะเท่านี้เองทีนี้ท่านี้มันสามารถทำในท่านั่งได้ด้วยนะครับท่านั่งอาจจะเริ่มจากท่านี้ก็ได้ให้เราเหยียดขาแล้วก้มแตะปลายเท้าพวกนี้ ก็ทำได้นะครับหรือจะเป็นนั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้แล้วก็ก้มแบบนี้ อย่างนี้นะครับเวลาที่เรานั่ง ทำงานทั่วไปอยู่แล้วก็ก้มจับปลายเท้าอย่างนี้ก็จะทำให้ตัว กระดูกสันหลังเนี่ยช่องในกระดูกสันหลังมันเปิดรู้ไหมทำไมมันต้องก้ม ทำไมมันต้องก้มก็คือเวลาที่เราก้มอะครับช่องของกระดูกสันหลังพวกนี้มันจะโล่งมันจะกว้างมากขึ้นมันจะกว้างมากขึ้นระหว่างที่เราเอ็กซ์ไซส์มันก็จะทำให้ ตัวการกดทับของกระดูกสันหลังมันลดลงแต่ว่าเวลาเป็นหมอนรองกระดูกอ่ะหมอนรองกระดูกเราต้องแอนเพื่อจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกมันกลับเข้าที่เท่านั้นเองมันจะต่างกัน โอเคไหมประมาณนี้ดังนั้นท่านี้ห้ามทำกับหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับท่านี้หรือท่าที่นั่งก้มแตะปลายเท้าห้ามทำคนเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นไม่ทำแต่ถ้าคนที่เป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนทับอาจจะทำได้ โอเคไหมครับทีนี้พอผ่านไปสักระยะหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือ บริหารกล้ามเนื้อหลังกับสะโพกครับซึ่งยกตัวอย่างท่าง่ายๆยกตัวอย่างเช่นท่านี้นะครับยกก้นขึ้นนะแบบนี้เกร็งหน้าท้องยกก้นแบบนี้อันนี้ท่าสำหรับบริหารกล้ามเนื้อสะโพกเนาะท่าที่2เช่นท่ากดหลังติดเบาะแบบนี้ อันนี้เราก็ต้องทำนะครับ เกร็งหน้าท้องกดหลังติดเบาะแบบนี้ วันหนึ่งทำประมาณ100 ครั้งเลยนะก้นก็เหมือนกันหลังเหมือนกันเพราะเราจะเพิ่มความแข็งแรง ต่อมาหน้าท้องครับเกร็งหน้าท้องเบ่งหน้าท้อง ฮึบยกขา แบบนี้เหยียดขาแบบนี้ นี่และหลายคนที่ดูช่องก็เอาไปใช้กันได้ดีมากเลยนะแล้วก็ทำเก่งมากเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยปวดกันแล้วนะครับใครที่ดูอยู่แล้วทำอยู่ลองแชร์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าทำแล้วได้ไหมทำแล้วเป็นยังไงแชร์เพื่อนๆนะโอเค
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.